สวัสดีครับ วิดีโอก่อนหน้าก็คือจะเป็นการทดสอบ การโทรกันภายในก็คือในเบอร์ extension สองร้อย เนี่ย สองศูนย์หนึ่ง สอง สองร้อย สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สองศูนย์สาม สองสี่ เนี่ยก็คือมันอยู่ใน network เดียวกันก็ตอนนี้ มันก็สามารถโทรหากันได้ปกติ แต่ตอนนี้คือเราจะทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการโทรสมมติว่า ในเบอร์ สองร้อย เนี่ยในเบอร์ชุด สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็น site A เราต้องการหาโทรหา site B site B เนี่ยคือที่กำหนดไว้ในการทดสอบก็จะเป็นเบอร์ขึ้นต้นด้วย สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง ตอนนี้คืออที่ทดลองไว้แค่ สอง สองเบอร์ก่อน เนื่องจากข้อจำกัดของอุปกรณ์ ตอนนี้คือจะทดสอบโดย การกด เบอร์จากเบอร์ สองร้อย เนี่ยมาเบอร์ สามศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยว่ามันจะโทรหาได้หรือเปล่าเรามาดูเบอร์ สามศูนย์หนึ่ง ที่ regis ไว้ก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้ จะเห็นว่าตัวนี้เราไม่ได้ต่ออยู่กับ network เดียวกันกับตัว สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นต่อกับ สาม จี อยู่นะครับ ตัวขึ้นขึ้นตัว H อยู่ เรามาดู เบอร์ที่ regis ไว้ก็คือเข้าไปที่ setting ไปที่ call setting แล้วก็ไปที่ phone account นะครับ ตัว สิบ account ตัวนี้จะเห็นว่าเป็น เบอร์ สามศูนย์หนึ่ง ในตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือ เนื่องจากไอ้ระหว่าง site A กับ site B ที่ที่กำหนดมาให้ test เนี่ยเราไม่มี เป็น ทำเป็น VPN ไว้ แต่ว่าคือใช้วิธีการสมัครเป็น ดี ดี เอ็น เอส โดยใช้ของ โน ไอ พี ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็เป็นไป regis ไว้แล้วก็เป็นเพื่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ ในการ regis เข้ามา ใช้ กับเบอร์ ภายใน สองร้อย ที่ที่จะที่มัน regis ตัว ไอ พี พี เอ็กซ์ ไว้คือตัวนี้ โดย เราต้อง ทำการ forward port ให้ตัวเราเตอร์ของอินเทอร์เน็ตด้วยว่า เบอร์เนี้ย ให้มันเข้ามาอยู่เข้ามาที่ เพื่อให้มันสามารถติดต่อเข้ามาในตัวเซิร์ฟเวอร์ตัว ไอ พี พี เอ็กซ์ ตัวนั้นได้นะทีนี้เราจะลองโทรดู ผมจะกดตัวเบอร์ สามศูนย์หนึ่งนะฮะ ไม่ติด เมื่อเรากดเบอร์สามศูนย์หนึ่งตอนเนี้ย เบอร์สามศูนย์หนึ่ง ก็จะโชว์ว่าเบอร์มีเบอร์สองร้อยเนี่ยโทรเข้ามา นี่ก็สามารถรับ ขอวางก่อนนะครับ ก็คือ ใน ในการทดในการทดสอบข้อนี้ก็คือจะเป็นการทดสอบระหว่างสอง site ก็คือสมมติว่าถ้าเรา ใช้ตัวนี้ ไอ พี บี เอ็กซ์ ตัวนี้อยู่ที่ site A site B เนี่ยเราก็สามารถ regis เบอร์ตามที่เขากำหนดมาแล้วก็โทรไปหา site A ได้ ครับผม ขอบคุณครับ